สาม บททดสอบแรงๆ ที่เหมือนจักรวาลกำลังกลั่นแกล้ง คุณเคยรู้สึกไหมว่า ชีวิตในบางช่วงเวลา เต็มไปด้วยบททดสอบที่หนักหนาสาหัส เหตุการณ์ที่เหมือนกับว่ากำลังพยายามบีบคั้นให้จนมุม มันเป็นแค่ความบังเอิญ หรือเป็นส่วนหนึ่งของเส้นทาง ที่ถูกกำหนดไว้ก่อนแล้ว บททดสอบที่ไม่ได้มาเพื่อทำร้าย แต่เพื่อขัดเกลาให้คุณได้เติบโตขึ้น มันอาจจะเป็นเรื่องยาก แต่หากคุณเข้าใจความหมายที่แท้จริงของมัน คุณอาจจะพบว่า ทุกบททดสอบล้วนเป็นบันได ที่นำพาคุณไปสู่ตัวตนที่แข็งแกร่งขึ้น บททดสอบที่หนึ่ง การปล่อยวางจากสิ่งที่คุณรัก คนเราทุกคนนั้น ล้วนต้องมีสิ่งที่รักและหวงแหน ไม่ว่าจะเป็นคน สัตว์ สิ่งของ หรือการงาน หรือแม้กระทั่งความคิดไอเดียของเรา แต่เมื่อใดที่สิ่งเหล่านี้กลายเป็นสิ่งยึดติด จนคุณรู้สึกว่าไม่อาจมีชีวิตอยู่ได้ หากต้องตัดขาดหรือปราศจากมันไป นั่นแหละ คือจุดที่มันกลายเป็นรูปเคารพ ซึ่งเบี่ยงเบนคุณจากจุดหมายที่แท้จริงไป จักรวาลจะแสดงให้คุณได้เห็นว่า มันไม่ใช่เป็นเช่นนั้น คุณจะเผชิญกับประสบการณ์ที่ท้าทาย แต่เต็มไปด้วยบทเรียนอันทรงคุณค่า และนี่ไม่ใช่การกลั่นแกล้งหรือลงโทษ แต่เป็นกระบวนการเติบโต ที่ช่วยให้คุณค้นพบตัวตนที่แท้จริงอีกครั้ง การทดสอบที่สอง การทดสอบความอดทน เมื่อต้องรอนานกว่าปกติ การรอคอยนั้น อาจให้ความรู้สึกที่แสนจะทรมาน คุณลองพิจารณาในมุมมองใหม่ว่า ช่วงเวลาแห่งการรอคอยนั้น ไม่ใช่ช่องว่างที่มีแต่ความว่างเปล่า แต่เป็นช่วงเวลาที่มีจุดหมาย เป็นช่วงเวลาแห่งการเตรียมตัว ทุกวินาทีที่คุณรออย่างอดทน คุณกำลังสะสมปัญญา ความยืดหยุ่น และความลึกซึ้งทางจิตวิญญาณ และเมื่อเวลานั้นมาถึง จะทำให้มันกลายเป็น ความสุขที่สมบูรณ์แบบยิ่งกว่าเดิม แบบทดสอบที่สาม การทดสอบความศรัทธา เมื่อทุกสิ่งกำลังพังทลาย เมื่อทุกสิ่งกำลังพังทลาย คุณจะถูกเปิดเผยถึงแก่นแท้ของตัวเอง ความเจ็บปวด และความยากลำบาก ไม่ใช่สิ่งที่ไร้ความหมายอีกต่อไป แต่มันเป็นกระบวนการ เพื่อการตัดแต่งกิ่งก้านที่ตายแล้วออกไป และเพื่อให้คุณเติบโตใหม่ ในแบบที่แข็งแรงสมบูรณ์ยิ่งกว่าเดิม ไม่ว่าคุณจะกำลังเผชิญกับบททดสอบแบบไหน ขอให้คุณจงจำไว้ว่า ทุกสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตของคุณ ไม่ได้มาเพื่อทำลายคุณ แต่มาเพื่อสร้างคุณขึ้นใหม่ เป็นสัญญาณว่าคุณกำลังเติบโต กำลังก้าวข้ามขีดจำกัดเดิมๆ เพื่อไปสู่จุดที่สูงขึ้นของคุณ